เด็กมาระบายสีไหนดูรูปหน่อยรูปอะไร
รูป Cry Baby
ฮะ ใครพี่
Cry Baby Flower
เอามาให้กล้องดูดิ
กินได้เลย
ให้กล้องดูชัดๆอย่าเพิ่ง
Baby Cookie
โอเค ของลลินเป็นไงลลินเป็นสีอะไรดูสิ
มีหลายสีเลยค่ะ
ดู ไหนมาดูดิ ใกล้ๆโอเคต่อไปจะเป็นการแข่งระบายสีระหว่างคุณละลิน
ต่อไปนะ
ปะทะคุณอันนานะครับท่านผู้ชมว่าใครจะระบายสีสวย ใครเชียร์อันนากดหนึ่งใครเชียร์ละลินกดสองครับท่านผู้ชม เริ่มลงมือแล้วนะครับด้วยการใส่สีฟ้าเข้าไปก่อนตอนนี้คุณลลินนะครับสีเหลืองครับสีเหลืองทาตรงไหนครับทาตรงไหนทาลงไปแล้วพี่น้องครับ ระบายสีแล้วกินได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้นระบายสวยชนะเลิศนะครับ กาแฟ ไม่ใช่ชานมไข่มุกแล้วนี่ คาปูชิโน่แต่ทำไมไม่ได้ใส่ฟองนม ตัวนี้เป็นชาพีชโซดา แซ่บบอแซ่บบอ โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
คุณอนาใส่สีฟ้าลงไปก่อน
ยังไม่เสร็จ
ใกล้แล้วใกล้แล้วฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เป็นสีเหลือง สีเหลือง ของคุณละลินใกล้เสร็จแล้วครับโอ้โห คุณอนากำลังตั้งใจครับ อาหารเราก็มาแล้วเป็นเฟรนช์ฟรายบวกกับนักเก็ตไก่ กินตอนนี้เสร็จแล้วครับ เป็น baby three หรืออะไรนะ รูปอะไร
พี่
Crybaby อ๋อแล้วเป็นขนมด้วยนะครับท่านผู้ชมลองกินดูสิเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่ากินได้
กินได้
เฮ้ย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 
เฮ้ยอร่อยนะเหมือนอร่อยเหมือนมันกรอบๆอะลูกอันนี้กลับคำใหญ่ๆดูสิ
เฮ้ยกินกระดาษกินกระดาษได้ คำใหญ่ดูนะครับ นี่ฮะ เฮ้ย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 กินได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับระบายสีแล้วก็กินครับเฮ้ยกินสีครับเด็กคนนี้ครับกินสี หน่อยครับสวยมากเลยโอ้สวยสวยสวยกินได้ไหมครับ
ว้าว
โชว์การเคี้ยวครับ เคี้ยวไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงลูก อร่อยเหรอ
ขนมที่ระบายสี
มันเหมือนขนมผิงมั้งขนม
จะเคี้ยวให้ดูนะครับท่านผู้ชมระบายสีแล้วก็กินไปด้วยได้ครับขนมที่ ระบายสีแล้วก็ไม่ต้องทิ้งอ๋อ
ก็ชนกัน
โอ้จะถ่ายกันก่อนจะถ่ายกันก่อนครับกินเร็วทั้งคู่ครับกินเร็วทั้งคู่
จิ้มแล้วก็ใกล้ๆกันแล้วก็กินนะ
โอ้โหกินเร็วทั้งคู่ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอก่อนสิ
เอามา
เอาเฟรนช์ฟรายนะ
คุณละลินครับละลินสู้ตายครับละลินสู้ตายครับละลินสู้สู้ครับ ละลินสู้สู้ครับ อันนะไม่ยอมครับอันนายไม่ยอมครับ คุณแม่กินครับ เป็นไงแม่
เหมือนขนมผิง
รสชาติรสชาติ
ขนมโก
เป็นยังไง มัน
มันๆกรอบๆหวานๆมัน
เหรอ
รสชาติขนมโกเลย
ๆอืม
กี่บาทเนี่ยอันนี้
50 บาท
50 บาท โอ้โห50 บาทครับท่านผู้ชม
แต่ขนมหายากนะแบบนี้ไม่รู้เขาอัดเม็ดแบบ ไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม
อืม แข็ง
ก็อร่อยดี แป้งมันแน่นๆ